ให้รักไปหมดใจแล้วบาดแผลนี้เลยรุนแรงจนแทบตาย ไม่อยากจะรับฟัง ไม่อยากจะเข้าใจ อยากไปไกลๆไม่อยากคืนย้อนมา ฉัน ให้รักไปหมดใจแล้วไม่เหลือเพียงพอให้ใครอีกได้ อยากจะล้างใจ อยากจะหา ใหม่ก็สายเกินไปตัดเธอไปไม่ได้ จนมุมจนใจหลุดไปไม่พ้นคงต้องทนต้องกล้ำกลืน กับเพื่อนที่ใจอันน้อยจากที่เคยฉันเป็นร้อยเธอแบ่งไปให้คนอื่นส่วนฉันคงต้องก้มหน้ากล้ำกลืน รักเธอเกินจะทนยอมเจ็บอย่างนี้ ต่อ ไป ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย ขอบคุณนะคะ ภาพในอดีตตอกย้ำ เรื่องราวกินใจ เหนี่ยวรั้งฉัน จนมุมจนใจหลุดไปไม่พ้นคงต้องทนต้องกล้ำกลืนกับเพื่อนที่ใจอันน้อยจากที่เคยฉันเป็นร้อยเธอแบ่งไปให้คนอื่นส่วนฉัน คงต้องก้มหน้ากล้ำกลืน รักเธอเกินจะทนยอมเจ็บอย่างนี้ก็คงต้องเป็นอย่างนี้ไม่พ้น เพื่อที่ใจอันน้อยจากที่เคยฉันเป็นร้อยเธอแบ่งไปให้คนอื่นส่วนฉัน คงต้องก้มหน้ากล้ำกลืน รักเธอเกินจะทนยอมเจ็บอย่างนี้ ต่อไป ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ชื่อเพลงจนมุมนะคะ ก็เป็นเพลงซิงเกิลของแท็บนะคะ ในอัลบั้ม Debutante AF6 The Album นะคะ ก็เพลงของแท็บนะคะ หลายๆคนถามมาว่าจะออกเมื่อไหร่ก็จะปล่อยตามคลื่นวิทยุวันที่ 2 พฤศจิกา ไม่นานนี้ แล้วก็จะปล่อยให้โหลดกันได้นะคะวันที่ 6 พฤศจิกาค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็ไหนๆก็มาที่นี่แล้วก็เราจะยังไม่ลงไปนะคะ เราคิดถึงทุกคน เราจะร้องอีกเพลงหนึ่งนะคะ ถ้าใครร้องได้ช่วยร้องตามกันด้วยนะคะ ฉันเคยทำให้เธอเสียใจ และเคยทำให้เธอร้องไห้